ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีตุลนะคะ หรือท่านใดที่เกิดในลัคนาราศีตุลก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีตุลได้ไพ่ The Devil The Devil นะคะ ไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ก็คือหนึ่งดาบ ชาวราศีตุลนะคะ ช่วงกลางเดือนกรกฎาเนี่ย คือ คือไม่อยากให้ท่านดิ้นรนเกี่ยวกับหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการ คือถ้าท่านยิ่งดิ้นรนอ่ะยิ่งไขว่คว้า ยิ่งตาม ยิ่งตื้อเนี่ย โอกาสที่จะได้นี่ยาก นะคะ เหมือนกับว่า จังหวะ จังหวะมันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ได้ ถ้าท่านรู้จักสงบรอคอยอ่ะ ท่านมีโอกาสได้ มีโอกาสได้งาน ได้โปรเจกต์ ได้โครงการ หรือธุรกิจตัวนั้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านติดต่อประสานงาน คุยงาน ดีลงาน คือพูดง่ายๆอ่ะ ถ้าท่าน สมมุติวิ่งตามตื้อเกินไปก็ไม่ดี วิ่งตามตื้อตามงานเกินไปก็ไม่ดีนะคะ คือแล้วก็ดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อให้จะได้งานได้โปรเจกต์ได้โครงการอะไรตัวเนี้ยมา ถ้าท่านทำแบบนั้นน่ะ สิ่งเหล่านั้นน่ะ เป้าหมายสิ่งที่ท่านคาดหวังมันจะห่างไกลท่านออกไป นะคะ มันจะห่างไกลออกไป ชาวราศีตุล ช่วงกลางเดือนเนี่ย งานที่เกี่ยวข้องกับงานลับๆ งานเสี่ยงๆ งานผิดกฎหมาย งานผิดศีลธรรม งานใต้โต๊ะ งานที่มาโดยไม่ชอบเนี่ย ต้องพยายามปฏิเสธ บางครั้ง บางครั้งผลประโยชน์มัน มันหอมหวนนะคะ มันน่า มันน่าลิ้มลอง มันเป็นผลประโยชน์ มันเป็นอะไรที่มันเย้ายวนน่ะ น่าอยากได้ก็จริง บางสิ่งบางอย่าง มันมาไม่ถูกต้อง แต่ถ้าท่านไปรับไว้ นะคะ ไม่ว่าเรื่องงานธุรกิจการเงินความรักหรือเรื่องใดๆก็ตาม สิ่งที่มันมาไม่ค่อยถูกต้องแล้วท่านไปรับไว้อะ ท่านอาจจะเสวยสุขแค่ชั่วครู่ชั่วคราวจากผลประโยชน์ตรงนั้น เสร็จแล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันจะตามมาอีกเยอะอีกเพียบ นะคะ คือมีความสุขแค่ชั่วคราว หลังจากนั้นปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาถาโถมเข้ามาเพียบเลยนะคะ ดังนั้นต้องปฏิเสธ ต้องปฏิเสธ ต้องหนักแน่นในความจริง ในความถูกต้อง ในความซื่อสัตย์ ในเรื่องต่างๆนะคะ ต้องแบบ คืออะไรบางครั้งอ่ะ เขาก็บอกว่า อ่ะ โอเค มาแบ่งงานกับเขาตรงนี้นะ แต่ แต่ มันเป็นงานที่ได้มาแบบ คือเขาได้งานมาแบบ มีการทุจริตอะไรอย่างเงี้ย กว่าเขาจะได้งานนั้นมา แล้วเขาก็เอามาส่งต่อให้คุณอีกทีนึงอะไรเงี้ย เขาไม่อยากทำ ก็เหมือนกับการเป็นการเขาผลักภาระ ความรับผิดชอบให้กับคุณ คุณก็อาจจะมองว่า เอ้ย งานมันง่าย ผลประโยชน์มันเยอะ แต่คุณได้รับผลประโยชน์แค่ คุณจะมีความสุขกับผลประโยชน์ตรงนั้นน่ะ ชั่วครู่ชั่วคราว จากที่คุณมองว่าง่ายๆหมูๆ เปล่าหรอก ปัญหามันจะตามมาอีกเยอะให้ระวัง ระวังนะ งานเสี่ยง งานผิดกฎหมาย อะไรที่ไม่ถูกต้อง บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนมากเกินไป ในเรื่องหน้าที่การงาน ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องไขว่คว้ามากเกินไป ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือปล่อยวาง นะคะ ชาวราศีตุลไม่ต้องไปยึดติด ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างมัน ก็หาทำตัวใหม่ นะคะ ถ้าท่าน มีความมานะ มีความภาคเพียรสักอย่าง เดี๋ยวต้องได้มา แต่อย่ามานะภาคเพียรจนถึงขั้นว่าดิ้นรนไขว่คว้า อันนั้นน่ะจะเกินไป เกิน เกิน เกินสมดุลมากเกินไปก็ไม่ดี มานะภาคเพียรต้องมี คำว่ามานะภาคเพียรกับดิ้นรนไขว่คว้าเนี่ยเส้นบางๆกั้นระหว่างสอง สองคำสองประโยคเนี่ยนะคะมันใกล้เคียงกัน ดังนั้นเลือกทำให้ดีๆนะคะเลือกทำเลือกตัดสินใจให้ดีมีสติมีสมาธิ อะไรที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ควรอย่าไปลุ่งหลงอย่าไปหลงหลงไหลนะคะมันเหมือนมี บางสิ่งหรือบางอย่างแรงดึงดูดที่ไม่ดีดึงดูดจะให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่ควรนะ อาจจะผลประโยชน์นั่นแหละ <laughs> ผลประโยชน์หรือบางครั้งเม็ดเงินเงินมันก้อนใหญ่รายได้มันดีอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดจับเสี่ยงในงานที่ไม่ถูกต้องธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องนะหักห้ามใจนะหักห้ามใจทำใจนะไม่ได้ก็คือไม่ได้ ก็เหมือนที่บอกได้มาก็มีความสุขแค่ชั่วคราวละทั้งนั้นหลังจากนั้นปัญหาอุปสรรคถาโถมเข้ามาเพียบ เพียบเลยประหยัดประจันหน้าเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยนะบางครั้งเขาคนที่เขาส่งต่อให้คุณนะเขาไม่แบกรับไง เขาให้เขาต้องการผลักภาระปัญหาหน้าที่ความรับผิดชอบส่งต่อไปที่คุณ นั่นแหละเขาถึงมาคุยงานมาดีลงานมาส่งต่อให้คุณถ้าคุณรู้สึกว่างานไม่มีถูกต้องอย่าไปรับนะตัดสินใจ นะรักคือพูดง่าย เชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าอ่ะไอ้ที่มันไม่ได้มันไม่ถูกต้องก็ปล่อยมันไป สักวันเราจะเจองานที่ดีที่ใช่ที่เหมาะกับเราใช่ชาวราศีตุลจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ต้องก้าวผ่านช่วงที่มันเขาเรียกว่าหลอกล่อหลอกลวงกิเลสตัณหาพวกนี้มันหลอกล่อหลอกลวงคุณคุณต้องก้าวผ่านจุดนี้ให้ได้นะคะ คุณไม่ต้องไปจินตนาการไม่ต้องไปวาดฝันวาดวิมานไว้เยอะในสิ่งที่คุณคาดหวังที่คุณปรารถนา ถ้าคุณจินตนาการวาดฝันวาดวิมานไว้เยอะในสิ่งที่คุณคาดหวังปรารถนามันจะมันเหมือนมันจะวิ่งหนีออกห่างไกลชาวราศีตุลน่ะ นะคะดังนั้นคุณก็ทำใจให้สงบมีสติมีสมาธิได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือปล่อยวางแค่นั้นแหละแล้วก็ดูงานใหม่ดูธุรกิจใหม่ดูอะไรใหม่ๆที่คุณอยากได้นะเบ่ง เขาเรียกอะไรเบนความสนใจออกจากสิ่งไม่ดีซะ นะคุณชาวราศีตุลเนี่ยช่วงนี้คุณต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ จิตใจความคิดคุณสะสมพลังงานบวก บวกบวกเข้าไว้นะคะถ้าจิตใจคุณสั่งสมพลังงานลบนะคะ ชีวิตปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาเยอะแต่ถ้าจิตใจคุณสั่งสมพลังงานบวกแล้วคุณปล่อยพลังงานออกไป ปัญหาอุปสรรคมันจะ มากระทบแล้วก็กระเด็นออกไปมันจะเข้ามาทำร้ายคุณไม่ได้มาก ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะในหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการแล้วแต่ว่าท่านใดจะเจอเรื่องอะไรแต่สุดท้าย แต่สุดท้ายนะคะชาวราศี ตุลเนี่ย คุณจะได้อะไรมาคุณจะเหมือนกับว่า คุณต้องฝึกต่อสู้ต้องฝ่าฟันพอสมควรในเรื่องที่ดีในเรื่องที่ถูกต้องนะคุณถึงจะได้ถึงจะได้ความมั่นคงถึงได้ความสำเร็จถึงจะได้ความสมปรารถนา อย่าต่อสู้ดิ้นรนในทิศทางที่ไม่ถูกต้องเขาให้ต่อสู้และดิ้นรนในทางที่ถูกต้อง นะคะคือบางครั้งคุณอยากได้งานโปรเจกต์โครงการเนี้ยคุณก็อาจจะเอาเงินใส่ใต้โต๊ะให้เขาอะไรเงี้ย นะคะอย่าอย่าทำนะคะยื่นซองไปปกติแหละถ้าคุณจะประมูลหรือทำอะไรสักอย่าง ทำตามขั้นตอนกระบวนการปกติได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป นะคะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นเดี๋ยวคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้ถ้าจิตใจคุณเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่น ในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรนะคุณจะผ่านไปได้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นจะพลิกผันดีขึ้น นะคะชาวราศีตุล แต่ถ้าคุณผ่านไปในช่วงวังวนที่มันหลอกล่อคุณไปในทิศทางที่ไม่ดีอ่ะคุณผ่านไม่ได้นะชีวิตคุณจะไปติดกับดักปัญหาอุปสรรคเพียบ นะคะดังนั้นต้องเลือกเองนะคะทำจิตใจให้เข้มแข็งหนักแน่นเข้าไว้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้ยึดหลักความถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมเข้าไว้ นะคะแล้วก็ใครที่เคยทำอะไรที่ไม่ดีในอดีตนะคะนับจากวันนี้ก็หยุดซะหยุดการกระทำนั้นซะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะเริ่มต้นใหม่สมมุติบางคน คุณเคยรับงานที่มันไม่ค่อยถูกต้องมา เป็นงานที่เขาประมูลกันใต้โต๊ะมีหัวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรก็ตามเนี่ยคุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะอืมคุณเคยรับแล้วจากไปนี้คุณตั้งแต่วันนี้ไปต้นไปคุณต้องตั้งปณิธานว่าฉันจะไม่รับงานแบบนี้อีกแล้ว นะคะห้ามห้ามรับไอ้ที่แล้วมาให้มันจบไปต่อไปนี้เริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรไม่ว่าเรื่องงานเรื่องธุรกิจการเงินก็ตามนะคะ เข้าสู่เรื่องการเงินชาวราศีตุลนะมันจะมีผลประโยชน์ที่มันไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเงินนะเข้ามาหลอกล่อให้คุณหลงตัวก้าวไปกับมัน <laughs> เดินไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปติดกับดักอะระวังระวัง เงินคุณมองว่าเอ้ย คุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมีอะไรที่เป็นแบบแหล่งรายได้เข้ามาให้คุณได้ทำเยอะแยะเข้ามาเสนอให้คุณเข้าไปยุ่งเข้าไปทำเข้าไปจัดการเข้าไปบริหารเข้าไปรับผิดชอบ คือคุณต้องคุณต้องศึกษาหาข้อมูลให้มันชัวร์ก่อนนะค่อยไปถ้ามันมาผลประโยชน์ตรงนั้นอ่ะคือบางครั้งเงินมันเข้ามาเงินมันเข้ามาเยอะอ่ะคุณมองว่าเออถ้าคุณได้งานเนี่ยงานตัวนี้ที่เขามาเสนออุ้ยรายได้ดีมากคุณมองเหมือนมันง่ายๆหมูหมูอ่ะ จริงๆไม่ใช่นะเงินมันจะเป็นกับดักหลอกล่อให้คุณตกหลุมพรางในสิ่งไม่ดีให้ระวังนะคะเงินแต่ถ้าคุณทำในถ้าคุณต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันในสิ่งที่ถูกต้องคุณจะได้มาแล้วมันจะมั่นคงมากกว่าและมันจะอยู่กับคุณนานในเงินก้อนนั้นในทรัพย์สินนั้นในรายได้ตรงนั้นแต่ถ้าคุณ เอามาในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเทาๆดำๆมันจะอยู่กับคุณไม่นานแล้วปัญหาอุปสรรคจะเยอะนะคะแต่ถ้าคุณตัดตัดใจได้ว่าเออช่างมันเถอะมันก้อนใหญ่ก็จริงมันกำไรงามก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังอ่ะมันมาหัวประมูลกันมาอะไรยังไงมันยัดไส้อะไรกันมายังไงหรือเปล่าถ้าคุณลังเลไม่แน่ใจคุณตอบปฏิเสธไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะคุณมีโอกาสหางานใหม่มีโอกาสหาธุรกิจใหม่มีมีโอกาสที่แหล่งรายได้ใหม่ๆที่ถูกต้องที่ดีจะเข้ามา แต่ถ้าคุณต้องตัด รายได้ที่มันสีเทาสีดำออกไปให้ได้แล้วมันจะมีรายได้ที่ถูกต้องสีขาวเข้ามานะคะคุณต้องเลือกเลือกการกระทำตัวเองว่าคุณจะตัดสินใจไปตามทิศทางไหนถ้าคุณ ไปตามกิเลสตัณหาที่หลอกล่อคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแต่ถ้าคุณหักห้ามใจได้นะคุณจะมีรายได้แหล่งรายได้ที่ดีมั่นคงนำพามาชีวิตนำพาให้ชีวิตคุณสุขสบาย สมบูรณ์นะคะมั่นคงมาก นะคะการเงินพูดง่ายๆเงินมันมาสองทาง <laughs> ชาวราศีตุลเงินมันจะมาทางสองทางทางสีดำกับทางสีขาวถ้าคุณตัดใจทางสีดำได้คุณไปเลือกทางสีขาวอาจจะได้น้อยหน่อยแต่ได้แล้วก็อยู่กับคุณนาน แต่ถ้าคุณตัดใจไปเอาเงินไปไขว่คว้าเรื่องเงินสีดำสีเทา มันจะได้เงินก้อนใหญ่แต่มันจะไปเร็วแล้วปัญหาอุปสรรคจะมาเยอะ คุณจะรู้ตัวว่าคุณต้องเลือกที่จะทำอย่างไรกับสถานการณ์การเงินนะคะชาวราศีตุลส่วนเรื่องความรัก ความรักชาวราศีตุลนะคะ คือถ้าคุณถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดในความสัมพันธ์เจ้าชู้นะคะแล้วก็ไม่จริงจังไม่จริงใจจะเข้าไปหลอกล่อเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งจากอีกฝ่าย ถ้าคุณตั้งสติได้มีสติมีสมาธิให้คุณหยุดการกระทำนั้นซะ นะคะเพราะว่าบางครั้งคุณมองว่ามันเป็นอะไรที่สนุกอะสนุกแล้วมันมันเหมือนเป็นการ มันเหมือนเป็นการบางครั้งอะคุณอาจจะมีปมด้อยบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องทำตัวเพื่อให้ตัวเองเป็นที่สนใจแรงดึงดูดของฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมีเสน่ห์เป็นจุดสนใจแต่จริงๆแล้วลึกๆคุณอาจจะมีปมในใจนะคะ ปมในใจอยากแก้ไขในในในวิถีทางที่มันไม่ถูกต้อง ให้แก้ไขในวิถีทางที่ถูกต้อง คุณมีปมในใจเรื่องอะไรนะคะบางคนเคยแบบ ครอบครัวหรือในอดีตคุณอาจจะแบบโดน เป็นครอบครัวที่คนเขาดูถูกดูแคลนคุณนะคะหรืออาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่รักความรักความอบอุ่นมาเต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณเหมือนเป็นคนที่แบบโลกลืมอะในอดีตนะคะทุกคนรอบข้างเขาเหมือนเห็นคุณไม่มีตัวตน อย่าเอาจุดด้อยตัวเองตรงนั้นไปทำในสิ่งที่ไปแก้ในวิถีทางที่ไม่ถูกต้อง คุณอาจจะได้ความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วคราว นะคะ อะไรพอคุณได้มาแล้วมันจะมันจะมีความทุกข์ตามมาอีกเพียบ นะหักห้ามใจนะหรือใครที่กำลังทำอยู่ก็หยุดการกระทำนั้นซะ เราควรจะเอาพลังงานที่เราลบๆที่เราเคยเจอในอดีตมาปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกในชีวิต นะ คุณเคยเจอครอบครัวที่ไม่อบอุ่นสมมุตินะคะในเรื่องความรักในอดีตคุณอาจจะเจอครอบครัวที่ไม่อบอุ่นทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาแล้วก็ คนรอบข้างเขาก็เหมือนกับว่าคุณไม่มีตัวตนเลยอะในโลกใบนั้นในโลกใบนี้อะไรเงี้ยเขาจะมองข้ามคุณตลอด เปลี่ยนใหม่มารักตัวเองเห็นคุณค่ากับตัวเองสร้างคุณค่าให้ตัวเองในทางที่ถูกต้องนะแล้วคุณจะดึงดูดคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณทำตัวแบบ ไม่ดีเจ้าชู้นะคะเจ้าชู้แล้วก็แค่ต้องการหลอกลวงหรือหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือแค่หวังฟันอะไรอย่างเงี้ย นะคะคุณก็จะพอวันหนึ่งที่คุณอยากเจอรักจริงอ่ะคุณจะเจอรักที่หลอกลวงเข้ามา วันไหนที่คุณหยุดคุณจะเจอสิ่งไม่ดีเข้ามานะถ้าถ้าคุณเลือกทำพฤติกรรมที่ในความสัมพันธ์ความรักที่ไม่ถูกต้อง คุณทำแบบไหนพอคุณกลับใจคุณจะเจอสิ่งนั้นมาเป็นเขาเรียกอะไรเจ้ากรรมนายเวรมาทดสอบคุณ <laughs> ก่อนที่คุณจะผ่านด่านเจอรักที่จริงที่ใช่ นะคะหรือวันหนึ่งคุณจะตา คุณจะตาสว่างตาคุณจะเปิดในเรื่องความรักคุณจะเข้าอกเข้าใจมากขึ้นว่าคุณต้องรู้จักที่จะรักตัวเองให้เป็นก่อนสร้างความสุขให้ตัวเองให้ได้ก่อนแล้วคุณค่อยไปหาไปสร้างความสุขให้กับคนอื่นหรือไปรักคนอื่น นะคะวันหนึ่งคุณจะเข้าใจตาคุณจะเปิดสว่างในเรื่องความรัก ชาวราศีตุลไม่ว่าคนโสดคนที่มีคู่หรือที่แต่งงานแล้วก็ตามโดยเฉพาะคนคนที่มีคู่ในสถานะแฟนกันอยู่ด้วยกันหรือแต่งงานแล้วเนี่ย คือถ้าตามตามหลักทั่วไปมันก็ถือว่าคุณเป็นคู่กันแล้ว นะดังนั้นอย่าไปทำอะไรที่มันผิดศีลข้อสาม นะคะหรือบางครั้งถ้าคุณเจอคู่ของคุณเขากระทำ กับคุณในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในความสัมพันธ์ คุณก็ต้องลองคุยก่อนคุยถ้าเขาปรับปรุงดีขึ้นก็ความสัมพันธ์คุณไปต่อได้ ไม่ว่าคนที่คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามแต่ถ้าเมื่อคุยแล้วเขา เขายังกระทำเหมือนเดิมคุณต้อง เอาตัวเองออกมาจากจุดที่ไม่มีความสุข นะคะชาวราศีตุลคุณต้องถีบตัวเองดีดตัวเองออกมาจากจุดนั้นคุณรู้ว่าคุณอยู่จุดนั้นอยู่ตำแหน่งนั้นและคุณไม่มีความสุขในความสัมพันธ์คุณต้องปล่อยวางไปพูดง่ายทำยากแต่ต้องฝึกนะคะถ้าคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวสักอย่างคุณถ้าคุณรักตัวเองเป็นนะคุณรักตัวเองเป็นคุณสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นนะ คุณจะเรื่องความรักเนี่ยจะไม่กระทบกระเทือนเรื่อง มาสร้างปัญหา ให้คุณเป็นให้คุณทุกข์ให้คุณเศร้าให้เสียใจได้เลย ถ้าคุณรักตัวเองเป็น ชาวราศีตุลในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณรักตัวเองเป็นเท่านั้นแหละปัญหาเรื่องความรักมันจะเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บปัญหาเรื่องความรักมันจะเป็นอะไรที่จิ๊บจิ๊บสำหรับคุณมากแต่ถ้าคุณรักตัวเองไม่เป็นนะโอ้โหปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ กระทบกระเทือนชีวิตคุณมากเลยอะ <laughs> บางคนดิ่งเลยค่ะดิ่งดิ่งลงไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเปิดตา เปิดตาเรื่องความรักนะต้องรักตัวเองให้เป็นคุณต้องเข้าใจหลักความเป็นจริงของโลกใบนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอย่างไรแล้วคุณจะเลือกเดินแบบไหนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนโสดคนโสดนะคะชาวราศีตุล คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเลือกเข้ามาเยอะนะแต่เขาเข้ามาไม่ได้หวังอะไรที่จะใช้ชีวิตคู่หรือแต่งงาน หรือจริงจังในความสัมพันธ์เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณอะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคนโสดให้ระวัง ช่วงนี้ชาวราศีตุลไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าคุณเป็นโสดเนี่ยแนะนำให้คุณเป็นโสดไปช่วงระยะหนึ่งก่อนดีที่สุด รักตัวเองมีความสุขด้วยตัวเองสร้างความสุขหาความสุขได้ตัวเองอย่าเอาใจเราไปฝากไว้กับคนอื่นจะดีที่สุดคุณจะไม่เจ็บปวดแล้วก็ไม่ทุกข์ทรมานในเรื่องความรัก คนโสดยังไม่อยากให้ยุ่งกับใครเลยค่ะช่วงนี้เข้ามาแต่ละคนโอ้เสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้นเลยนะคะให้ตัดสินใจและเลือกเองถ้าคุณรู้สึกว่าอ่ะถ้าชีวิตคุณเจอแบบ พอไปเจอคนนี้ปุ๊บคุยคนนี้โอ้เหมือนเขาจะรักเราจริงใจดีกับเราอะไรสักอย่างหนึ่งคุณรู้สึกมั่นใจสักพักผ่านไปอ่ะลายเริ่มออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นอ่ะอย่าพึ่งนะ รักษาความโสดสถานะความโสดให้ยาวนานไปก่อนแล้วคุณจะมีความสุข คุณจะรู้ว่าวันหนึ่งที่คุณไปกินข้าวด้วยตัวเองไปกินข้าวคนเดียวไปซื้อของคนเดียวช้อปปิ้งคนเดียวทำอะไรคนเดียวมีเวลาให้กับตัวเองคุณจะรู้สึกว่าคุณเข้าใจสัจธรรมของโลกมากขึ้น และคุณจะผ่านวิกฤตปัญหาต่างๆถ้าคุณไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยคุณจะผ่าน วิกฤตปัญหาต่างๆยาก ถ้าคุณมีเวลาให้ตัวเองคุณจะมีเวลาในการไตร่ตรองเรื่องต่างๆแล้วคุณจะเข้าอกเข้าใจ แล้วคุณจะจัดการชีวิตตัวเองได้ดี ชาวราศีตุลนะคะคุณผ่านวิกฤตนี้ไปได้ตาคุณดวงอ่ะพูดง่ายๆดวงตาคุณเห็นธรรมเมื่อไหร่ชีวิตคุณจะสุขสบายร่ำรวยสุขสมเมื่อนั้นแต่ถ้าดวงตาคุณไม่เห็นธรรม ชีวิตคุณจะวนเวียนอยู่กับปัญหาอีกนานนะคะ หมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านตั้งมั่นในศีลห้าให้มั่นคงนะคะ ขอให้ทุกท่านชาวราศีตุลโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ